สวัสดีครับทุกคนผมกิตครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาขจัดคราบ ที่ฝังแน่นของน้ำมันเครื่องแบบนี้นะทุกคนนี่เห็นไหม คราบเนี่ยจะถูกฝังแน่นมากเลยนะครับ เอาละ ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมน้ำมันเบนซินนะครับ และอย่างที่สองก็คือ ผงซักฟอกนะครับนี่ครับ ถ้าเราใช้น้ำมันเบนซินอย่างเดียวนะทุกคน เอามาขัดที่คราบนี้นะครับเขาก็จะเกาะเหมือนเดิมนะครับคราบที่เยิ้มลงมาเนี่ยก็จะเกาะเหมือนเดิม แต่ถ้าเรามีผงซักฟอกผสมเข้าไปเนี่ย คราบจะไม่เกาะนะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆนะ เราจะใช้ผงซักฟอกผสมน้ำมันเบนซินนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราลองมาขัดกันเลยทุกคน นี่เห็นไหมครับ พวกคราบฝังแน่น ต่างๆเมื่อเจอกับน้ำมันเบนซินเนี่ยจะหลุดออกนะครับ แล้วก็ผงซักฟอกเนี่ย จะมี ส่วนช่วยให้ ไม่ให้พวกคราบ ดำๆพวกนี้ทุกคนมันกลับมาเกาะ ที่ ตัววัตถุอีกนะครับ ถ้าเราใช้แต่น้ำมันเบนซินอ่ะ มันมันก็จะเกาะอีกนะครับ แต่ถ้าเรา ใช้ผงซักฟอกเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นไหมเขาจะไม่เกาะเลย เขาจะไหลหลุดออกเลย นี่วิธีจะ ก็จะให้ดู เห็นไหมครับ ใหม่ใสสะอาดเลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้เกลี้ยงเลยนะ ตรงนี้นะ ใช้ได้ดีมากนะครับ ผงซักฟอกผสมน้ำมันเบนซิน จะคราบเหนียวฝังแน่นแค่ไหนนานแค่ไหนเนี่ย เจอน้ำมันเบนซิน กับผงซักฟอกเข้าไปเนี่ย ไม่เหลือครับทุกคนนี่เห็นไหม อยากจะได้ของใหม่ เดี๋ยวจะขัดทุกซอกทุกมุมเลยครับ เอาแบบให้เลี่ยมเลย ยังไงก็ไม่มีกลับมาเกาะอีกนะครับ ถ้าเราใช้ น้ำเปล่าล้างเนี่ยคราบพวกนี้ก็จะ หลุดออกไปเลย เพราะว่าเขาโดนน้ำมันเบนซินแล้วก็ผงซักฟอก เป็นตัวเคลือบไม่ให้เขากลับมาเกาะที่วัตถุได้อีกแล้วนะครับ ทุกคนดูดิ นี่ฝังแน่นนานมากนะครับเป็นสิบปีอ่ะทุกคนคราบน้ำมันพวกนี้ เอาข้างในนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามา ใช้น้ำเปล่าล้างออกดูนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมพอเราล้างออกอ่ะ เกลี้ยงเลย เดี๋ยวผมจะซ้ำอีกรอบครับ นี่เห็นไหมถ้าเราล้างออกแล้วมันมีตรงไหนที่เรายังไม่โอเคเราก็สามารถที่จะ ขัดต่ออีกได้เลยนะครับ นี่ เอาให้ไหมกิ๊บเลยยังได้เลย ดูดิ ทุกคน โดยเฉพาะตรงนี้นะครับที่ฝังแน่น เราขัดแป๊บเดียว ออกเลย โอเค เดี๋ยวผมจะล้างอีกก่อน นี่ อยากจะได้ของใหม่ เอาละครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด subscribe คลิปด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ